ว้าวว้าวว้าวเรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี ใจฟูกันไม่ไหวเลยล่ะค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ผู้จัดการก็ได้ออกมาแย้มข่าวดีว่า เก้า พี พี จะมีการถ่ายแบบคู่กันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ล่าสุดก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องลุ้นและคอยกันนานเลยนะคะ เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็ได้มีการปล่อยภาพเบื้องหลังสุดฟินฟินฟินในการถ่ายแบบของ เก้า พี พี มาให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มแตกฟินจิกหมอนขาดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะ ว่าแต่ละลุคนอกจากจะปังสุดปังแล้ว ก็ยังหวานสุดหวานอีกด้วยล่ะค่ะ งานนี้สวยหล่อเหมาะสมที่จะเป็นแฟนกันสุดๆ อุ๊ยแซวๆนะคะ และทางด้านพี่วุฒิผู้จัดการก็ได้โพสต์รูปพร้อมกับแปะข้อความด้วยค่ะว่า ก็เตรียมจับจองได้เลย แฮชแท็ก เก้า พี พี แฮชแท็ก Rich Magazine ว้าวว้าวว้าวใครอยากจับจอง Rich Magazine หน้าปก เก้า พี พี ก็รีบกันหน่อยนะคะ ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ และนอกจากนี้ค่ะ ทางด้านพี่วุฒิก็ได้เผยถึงเรื่องสแตนเชียร์แฟนบอลช่องสามด้วยค่ะว่า ภาพมาแล้วสแตนเชียร์งานบอลช่องสามสีเดียวด้วย บ้านเดี่ยวน้องเก้าน้องพีพี และบ้านคู่ก็ต้องแน่นด้วยนะจ๊ะ ได้ข่าวมาบ้านน้องจองกันมาแล้ว แต่ยังไม่กดจ่ายกันจ้า ฝากด้วยนะ แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อีกต่อต่อไปจ้า แถมยังสปอยต่อด้วยค่ะว่า อีกสักนิดก่อนประกาศงานคู่เพิ่มของต้นเดือนหน้าอย่าลืมนะบ้านคู่บ้านเดี่ยว เต็มแบบจ่ายครบประกาศทันทีอีอีมีร้องเพลงคู่ด้วยนะวันนั้น อีอีมันมีหลายงานค่อยๆบอก แบบนี้แฟนๆ เก้า พี พี เตรียมตัวให้พร้อมรับกับความฟินของทั้งคู่กันแบบจุกๆให้ล้นใจกันไปเลยนะคะ